วัดเขากบ นี่คือเจดีย์วัด เขากบนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับ วัด คีรีวงศ์นะครับ ห่างกันแค่2 กิโลนะครับ นี่ก็เป็นอีกสถานที่ สำคัญอีกหนึ่ง สถานที่ ของ จังหวัด นครสวรรค์นะครับ มีทั้งเอารถยนต์ขึ้นได้นะครับแต่ จะชันแล้วก็ หวาดเสียวหน่อยนะครับ อันตรายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีทาง เดินนะครับ จะมีทางเดินขึ้นบันได700กว่าขั้นนะครับ แต่บันไดนี้สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีภาพนะครับ ถ้าอยู่ด้านล่างจะเห็นภาพสวยมากนะครับเขาวาด กับบันไดนะครับ ก็จะมีวิวด้วยนะครับ ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้ เหมือนกระเบื้องนะครับ เขาเรียกว่า อะไรนะครับเนี่ย แปะแปะแปะนะครับให้เป็นรูปนะครับ โมเสกหรือเปล่านะครับกระเบื้อง เล็กๆนะครับ สวยมากเลยนะครับบันได ด้านบนก็จะมี วิวเหมือนกันนะครับ แต่ไม่สูงและไม่พอสวยเห็นไม่เยอะ เหมือนกับ วัด คีรีวงศ์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่าจะดีมากเลยสวยมากนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ